สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม คิวไทม์ซี Channel นะครับ วันนี้อยู่กันในเกม RoV นะครับ ก็วันนี้นะครับก็มี skin Airi เข้ามาแล้วนะครับ ก็ skin นี้ผมก็อยากได้มากเลยว่า skin มันสวยมากเลย แต่ skin นี้มันก็มาประมาณเหมือนกับลาวิวนะครับ แต่ลาวิวเขาจะเปิดให้ขายด้วยราคาลดราคา 800 กว่าคูปอง แต่ skin นี้เขาจะให้สุ่มอย่างเดียวเลย รับรองว่าเกลือแน่นอนครับว่า 1,658 ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะ เราลองไปเล่นกันดีกว่า ลุ้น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  บอกเลยว่าบอกคำเดียวเลยว่าเกลือ เรื่องสุ่มนี่ผมไม่ค่อยมีดวงกับเขาเลย คือกิจกรรมคือยังไง ไม่ต้องครบ5เหรียญลุ้นรับ Airi การันตี5เหรียญอ๋อก็คือแบบว่าสุ่มมาเรื่อยๆ ถ้าเราได้แบบว่าก่อน5เหรียญก็ถือว่าดวงดีนะถ้าแบบการันตีก็อาจจะเกลือหน่อยแต่นี่ถ้าสมมติอะสุ่มได้คน5เหรียญก็แบบจะได้ 100% เลย มีให้เล่นฟรีอันหนึ่งเนี่ยไปลุย เช่ามา อ๋อมันก็ย่อยได้นี่หว่าอารมณ์มันก็เหมือนกับ กิจกรรมอื่นอะ ไปไม่ต้องแสดงอีก239คูปอง อือหือ ยินดีด้วยคุณได้ เรือดวงเดียว ได้มาอันหนึ่งนะสำหรับ ไออุปกรณ์ของ Airi ข้างบน ได้อยู่ เลือก30 item ใช้3 item เพื่อเล่น1ครั้ง อ๋อเข้าใจแล้ว งั้นเก็บไว้ก่อนดีกว่า ลุยต่อ คราวนี้ไม่ได้ฮะ ไปต่อ เฮ้ยได้มาอันหนึ่ง สวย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  very good very good งั้นเราขอไปเคลียร์ในประวัติก่อนนะ ปึ๊บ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  สุ่มฟรีสุ่มฟรี โอเค30 item ใช่ไหมได้ ใช้เพื่อเล่น1ครั้งไป โอ้โหเน้นๆเกลือ ได้กลับคืนมาด้วย โอเค ไป3ครั้ง โอ้โห ไม่ได้เลยเลย ได้คืนมาด้วย10 อัน ต่อไป เรียบร้อย คูปองเหลือนิดเดียวเนี่ย โอ้โห กำ คูปองคงเหลือ463จะได้ไหมเนี่ย แหม่ เศร้า
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.
โอ้ยเกลือเกิน
The storms we chase are leading us,
คุณ TM ครับ
and love is all we'll ever trust.
ผมขอหน่อยครับ skin นี้
Yeah,
ขอแบบถูกๆอ่ะ
no, I don't wanna waste what's left.
ไม่แบบเสีย Dimension Breaker ไอริเอ้ยไม่ใช่ดิเทลแอนนาร์อะเสียไปเกือบหมื่นอ่ะ
And we'll go through the wastelands, through the highways,
คงได้แล้ว
till my shadow turns to sun rays.
เรือ
And on
เศร้าใจ
we'll go, through the wastelands, through the highways.
4-5 ครั้ง ไม่ ได้ไหม โอ้จบแล้ว ก็เหลือวอลลีให้เล่นหนึ่งครั้ง ผมว่าสุ่ม10 ครั้งมันจะคุ้มกว่านะเอาจริง มาเอาให้หมดเลย ไม่ไหวแล้ว มันได้ไอ้สองอันนี้มา ไม่ใช่ไอริซ่ามาโอ้โห มีคัมภีร์กับไอ้ลูกแก้วสองลูก เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเติมเพิ่มก่อนนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็เติมไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็ประมาณ1,000คูปองนะครับ ตอนเมื่อกี้นะครับ ผมก็เสียไปประมาณ 1,500 คูปองครับ ก็ได้ไอ้เหรียญตานี่มา2อันพอไปกดไป มันก็ได้แต่ลูกแก้วกับไอ้แค่คัมภีร์2อันเนี่ย แต่ว่ามันถือว่าดวงยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าไอ้ เหรียญตาเนี่ยอันที่3เนี่ยว่าเราจะได้ skin หรือไม่นะหรือจะได้เกลือ2อันนั้น โอเค เรามาลุ้นกันต่อดีกว่าครับ ไปฮะ นี่ได้มาแล้ว ต้องกดแล้วเล่นหนึ่งรอบนะ ได้ไหมไอ้นี้ ขอเถอะ ผมไม่รู้จะผมจะพูดยังไงดีครับคุณ GM ครับ ช่วยเพิ่ม rate drop ให้ผมหน่อยได้ไหมครับไอดีนี้ผมเกลือมามากแล้วนะครับ เศร้าใจ แต่ Dimension Maker Violet Terna เนี่ยผมเนี่ยเสียไป เยอะกว่าพวกสตรีมเมอร์ทั่วไป ไม่ไหว ไปครับอันต่อไป โม เสีย ต่อ อันสุดท้ายแล้ว เอื้อ เรียบร้อยครับ โอ้โหคูปองคงเหลือ238คูปอง เหลืออีก1คูปองครับ เพื่อ โอเคเราก็เอาไอ้นี่ไปย่อยได้นะ ย่อยไปใน10 ครั้ง คราวนี้ขอแบบเบิ่มๆนะครับ ไป ได้แล้วล่ะ ได้แล้ว โอ้ แตก ต้องท่องคาถาอะไรไหมเนี่ย เอ้ย ไม่นะ โอ้ จบแล้ว สงสัยต้องเสียเหรียญตาครบ5 อันเลยใช่ไหมนี่อย่างนั้นนะ โอ้ <laughs> ไม่ได้ว่ะทุกคน ไม่ได้ว่ะทุกคน สงสัยต้องเสียเพิ่มอีกใช่ไหมเนี่ย 2,500 คูปองผ่านไปฮะยังไม่ได้นะครับตอนนี้ สงสัยต้องไปจัดเพิ่มอีกสักหน่อย เดี๋ยวมันไม่คุ้มนะ ผมขออนุญาตไปเติมอีกรอบที่2นะครับโอเคครับก็ตอนนี้นะครับผมก็เติมมาเป็นที่รอบที่3แล้วครับแต่เพิ่มเติมคือเพิ่มอีก 1,000 คูปองเป็น 2,000 คูปองนะ รอบแรกเราเสียไป 1,500 ใช่ไหมรอบ2เสียไป 2,000 เอ้ยเสียไป 1,000 รวมกันเป็น 2,500 รอบนี้ ถ้าไม่ได้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงละ บอก เหนื่อยเหนื่อยเกินมาไปต่อเลย มันต้องได้แล้วแหละ ไม่น่าพูดอะพูดทีได้แล้วมันก็ไม่ยอมให้มา จะเสียไปเท่าไหร่กัน โอเค รู้เรื่อง รอบที่3โอเครู้เรื่อง รอบที่4โอ้นี่ก็ไม่ไหวนะ รอบที่5ครับต้องได้แล้วต้องได้แล้ว โค เรียบร้อย เรียบร้อย เอาเศษไปย่อยก่อนฮะ เข้าใจ ถ้า 5,000 คูปองแล้วมันจะไม่ได้ใช่ไหม ไปฮะ เล่นฟรีไป ไม่มีการันตีหรอว่าจะได้ไอปลานั่นน่ะ ไป เฮ้ย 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 ได้แล้ว แต่ไม่รู้นะฮะว่าจะได้หรือไม่ ไป เล่นหนึ่งรอบ โอ้ โอ้ เค็มเกิน อันหนึ่งครับผมขออนุญาตไปฟอกไอ โอ้ จบแล้ว skin มึงก็แพงเกิน แม่งเอ้ย ไม่มีดวงกับเขาเลยแบบมาให้ตรงกลางตรงเนี้ยแบบคนสุ่มรอบแรกก็ได้เลย ไม่ให้ไอ้สีอันเนี้ยให้มาทำไม ก็จะเติมรอบนี้รอบสุดท้ายแล้วผมก็สัญญาไว้ก่อนนะ skin อันเนี้ย skin นี้ต้องเป็น skin สุดท้าย ผมไม่ไหวแล้ว ถึงนั้นก็ ช่างมันนะ รู้สึกว่ารอบ5จะเล่นยากกว่าเดิมนะ ผมต้องเสียเพิ่มอีก 2,000 3,000 โอ้ ถ้าทางจะยากนะอย่างนั้น โอ้โหให้ผมมาแบบนี้ให้ตายเถอะอ๋อเนี่ยกดตรงนี้ได้เลย ไป ต้องได้แล้วมั้ย ไม่น่าได้อะ ดูทรง โอ้ไม่ได้ จบแล้ว จบแล้ว จบแล้วอันสุดท้ายแล้ว ทำไมอันสุดท้ายมันให้ยากอย่างวะ โอ้โห หมดทุกสิ่งทุกอย่าง เอาจริงดิ โอ้โห เกมอะไรกันครับเนี่ยจะเกลือแรงขนาดนั้น เกินไป สวยแล้วสงสัยต้องไปเติมเพิ่มครับ แค่นี้สงสัยไม่พอ ซูมฟรีนะ ซูมฟรีไปยาวๆโอเค ไปเอ้ยไม่ใช่ดิ เพื่อนโทรมาฮะสงสัยต้องไปเติมเพิ่มฮะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคครับเดี๋ยวผมจะลองไปรีวิวให้ทุกคนดูนะครับว่าเอฟเฟกต์มันสวยแค่ไหน ไปกันที่แฮมคุกนะทดสอบฮีโร่ ไอ้นี่อยู่ไหนไอ้นี่ นี่ เอาเป็นแท้งโอเวอร์เมาดัมแล้วกันเอ้ยไม่ใช่เอ้ยกดผิดกดผิด ไม่ใช่เมาดัมนี่ กดตรงนี้ก่อน มาหลอดแล้วกัน ไม่ใช่ skin นี้นะฮะเดี๋ยวกดเข้าใหม่เดี๋ยวก็รู้กันนะ โอเค มาแล้ว ท่าเดินนี่แบบ ชอบมาก การตีที่แบบใหม่ แล้วมารอกันที่เวล15ลองให้บอทมันออกมา เนี่ยเต็มไปละ ให้มาหลอดแบบแข็งๆเลย โอเคเราให้บอทนิ่งๆนะ เดี๋ยวมาดู skill แรกกันนะครับ skill แรกก็ปลานะไม่มีอะไร เฮ้ยเหมือนเซเฟล่าเลยนี่หว่า สวย ดูเฮียนตีนะ อุ้ย อันนึงนะ มันบัง เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มีปลาออกมาด้วย นี่ เฮ้ย สวยเหมือนนางเงือกเลย ปึ๊บ คุ้มราคา skin นี้ ชึบ เฮ้ยชอบ มันตีอ่ะ ตีมันสวยมากเลยเนี่ย เรามาขี่บัฟเล่นกันดีกว่า ปึ๊บ มีปลากระโดดออกมา เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว ถ้าไม่มีเอฟเฟกต์นะอย่าทำเลย skin แบบเนี้ย <laughs> แต่ skin สวยจริง จะแพ้ก็เถอะเจ็บมากเลยกับ skin นี้ โอเคครับก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะก็ เจ็บมาก <laughs> ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากกดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ผมขอลาไปก่อนนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ